ตราบลมหายใจขอเกี่ยวก้อยไว้ ใจแฟนสาวกิ่งธิดาลูกลาพ่อแท้ กับแฟนด้วยใจ จำได้บ่นายังเจออีหลาในบ่ไม่ใหญ่สาวกิ่งธิดาดาวดวงใหม่ลูกสาวบ้านไกล ที่แฟนเคยชม
ปิดกั้นขายนะครับ NTS CX สี่พัน นะครับ ตัวนี้ส่ง นะครับให้ลูกค้าที่จังหวัดสระบุรีนะครับ สินค้าประจำวันนะครับ วันที่ สอง เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ กับ NTS CX นะครับ ราคา หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทนะครับ กับสภาพสวยๆเดิมๆเลยใช้งานปกตินะครับ พัดลมระบายความร้อน สอง ตัวนะครับทำงานปกติ นะครับ หม้อแปลงโตๆครับ สิบแปด นิ้วข้างละสองนะครับ ข้างละสอง ข้างละสาม สบายเลยนะครับ นะครับ ทดสอบ
แฟนสัทธาปายัง
ช่องที่หนึ่งนะครับ ไม่มีเคาะไม่แคกนะครับ
เหลือกู
ไม่มีงอแงแน่นอน นะครับ
ถือเป็นบุญ
นะครับ ไม่มีงอแง แน่นอน นะครับ เริ่มจากช่องที่หนึ่งนะครับ ไม่มีเสียงจีเสียงฮัมนะครับ ช่องที่สอง นะครับ โอเค การใช้งานปกตินะครับ ทีนี้ นะครับมาเปิด มาเปิดทดสอบเพลงนะครับ ช่องที่หนึ่ง
ป่ามาตกสาเจ็บจังหายแม่นอีหลีทุกอย่างที่มียอมพี่ใจกา แม่นสิดี
โอเคครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ให้การอุดหนุนนะครับกับทางร้านสมจันทร์ซาวด์บ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ รับแลกตีเทิร์นสินค้าเก่าแลกสินค้าใหม่นะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ดเก้า
ขอได้บ่ขอได้บ่
นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
ขอกอดจักสองนาทีได้บ่